20 อันดับความผิดพลาดในการก่อสร้าง EP 18 อันดับ 20 นี่คือที่มาของคำว่า สับรางไม่ทัน อันดับ 19 ผมคิดว่าพี่เขาเนี่ยคงจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่บนกระทะทองแดงแน่นอนเลย อันดับ 18มีบานจับประตูฝั่งเดียวเนี่ยแล้วมันจะเปิดยังไงเนี่ย ป้ายเขาก็บอกอยู่ว่าให้ดึง อันดับ 17 นี่เป็นการสร้างประตูที่สร้างสรรค์มากครับ เปิดประตูมาแล้วให้กระโดดข้าม ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ อันดับ 16 ผมคิดว่าคนตีเส้นเนี่ยเมา 40 ดีกรีแน่นอน ดูเบี้ยวขนาดนี้ อันดับ 15 ผมอยากให้ทุกคนดูตรงตู้โทรศัพท์นะครับ แล้วทำไมโทรศัพท์มันอยู่ข้างนอกอะ ผมเห็นสายโทรศัพท์แบบนี้ ผมเลยอยากให้ทุกคนไปดูคลิปนี้จริงๆ
São os equipamentos de proteção individual que a gente usamos, entendeu? E que
อันดับ 14 เขาสร้างบ้านที่มีเสาบังแบบนี้ แล้วรถยนต์มันจะเข้าออกยังไงเนี่ย อันดับ 13 ทำประตูมาสูงขนาดนี้เนี่ยทำเพื่อหนีน้ำท่วมหรือไงครับพี่ คงต้องปีนเข้าแน่ๆเลยสูงขนาดนี้ อันดับ 12 ถ้ากระดาษทิชชู่มันจะไกลขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่ต้องทำดีกว่าครับ อันดับ 11 นี่คงเป็นประตูให้พวกเหล่านินจากระโดดเข้านะครับ ถ้าคนธรรมดานี่ต้องปีนเข้านี่ยับแน่นอนเลย อันดับ 10 ทำไมช่างถึงไปทำเสากลางถนนแบบนี้เนี่ย ผมเห็นการก่อสร้างแบบนี้เนี่ย ผมคิดถึงลุงคนนี้ทันทีเลย อันดับ 9 ผมคิดว่าเขาสร้างเสาบังประตูนะ แล้วเขาจะออกกันยังไงเนี่ย อันดับ 8ทำประตูสูงขนาดนี้ ผมคิดว่าเป็นประตูหนีไฟแน่ๆเลย อันดับ 7 นี่คือถนนที่อนุรักษ์ธรรมชาติ ดูเขาไม่ตัดต้นไม้ต้นนี้ออกสุดยอดมากครับ อันดับ 6 ผมคิดว่านี่เป็นชั้น 2 นะครับเนี่ย แล้วเขาจะทำประตูออกมาทำไมเนี่ย อันดับ 5 ถ้านี่เป็นเลนจักรยานจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นเลนจักรยานที่ extreme ที่สุดแล้วครับ มีเสาขวางแบบนี้เนี่ย ปั่นกันมันหยดเลย เห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับจักรยานกับมอไซค์แล้วเนี่ย ผมคิดถึงคลิปนี้ขึ้นมาทันทีเลย
Готовочный процесс. Ну чё, давай.
อันดับ 4แล้วเขาจะติดกระจกทำไมครับเนี่ย อันดับ 3 นี่ก็เป็นอีกประตูหนึ่งที่สูงเหลือเกิน ผมเห็นแล้วผมสงสารคนที่ใช้ประตูนี้จริงๆ อันดับ 2 นี่คงเป็นหน้าต่างที่เอียงที่สุดในโลกแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ อันดับ 1นี่คือสุดยอดรถถังต่อต้านจรวดนำวิถีที่ handmade ที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมา คลาสสิกแบบนี้เนี่ยอยากจะเอามาประจำการที่บ้านผมเหลือเกิน